สายน้ำมันหล่อโซ่ก็ใส่มาไม่เรียบร้อยด้วยนะครับ ใส่มาแบบนี้รั่ว ออกมาแล้ว2ตัว ตัวที่3ยังไม่ออก ออกมาแล้ว บูทติดมาด้วยทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ล่ะ สุดเกลียวแล้ว ทั้ง4ตัวบูทติดออกมาด้วยหมดเลยนะครับ แสดงว่ามันหลวม กดสายไฟ ออกมาแล้ว ไปดูข้างในกัน ว่ามันมีอะไรในกอไผ่ มีเยิ้มด้วย เยิ้มอะไรเนี่ย โอ้ ก็ทากาวมามากมายเลยนะครับ ทากาวมากไม่ได้สร้างปัญหานะครับ แต่ว่าเปลือง แต่ถ้า ทามากเกินไปจนเข้าไปในห้องเผาไหม้เนี่ย มันก็ไปผสมปนเปกับ พวกสารเผาไหม้น้ำมันเบนซินอะไรต่างๆได้เหมือนกันนะครับ เยอะมากนะเนี่ยทามา <laughs> ทามาแต่ว่าซีลไม่อยู่ครับ ทามาเยอะ แต่ว่าซีลไม่อยู่ครับ สังเกตเห็นไหม นี่สังเกตตัวนี้เห็นไหม พอเปิดมาปั๊บเนี่ยมันไหลออกมาด้านนอกเลย ไปดูกัน การที่บอกว่าทากาวทาประเก็นเยอะแล้วก็ซีลไม่อยู่นะครับ เหตุการณ์แบบนี้นะครับ มันเกิดจากความสะอาดล้วนๆนะครับ ถ้าเราทากาวซิลิโคนเยอะๆนะครับ ทาเยอะๆแล้วก็ มันเกิดว่าน้ำมันรั่วได้ลีกได้ แล้วก็แรงอัดรั่วได้ลีกได้ แสดงว่าเราเตรียมผิวตรงนี้ไม่ดี เพราะถ้ามันมีคราบไขมันแบบเนี้ย แล้วเราเช็ดไม่สะอาดพอ เรากำจัดมันไม่หมดเนี่ย เราทากาวซิลิโคนนะครับสำหรับซีลรอยต่อเงี้ย ทากลับเข้าไปแล้วเนี่ย เนื้อกาวซิลิโคนมันจะถูกฟิล์มน้ำมันเนี่ย ยกตัวให้ลอยขึ้น มันไม่สามารถไปจับกับพวกนี้ได้นะครับ ก็มี มีเทคนิคในการใช้กาวซิลิโคนอยู่ในคลิปก่อนๆเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ไปค้นหาในเพจของเราได้นะครับ ก็ลองค้นหา keyword คำว่า MS180 แล้วกันนะครับ ก็จะมีเกือบๆทุกคลิปครับ หลังๆก็จะไม่ได้บอกแล้วเพราะบอกบ่อยแล้วนะครับ ดูเสื้อ ผมว่ายังโอเคนะ ดูแหวน ที่เราสงสัย ลูกนี้ถูกเปลี่ยนมาแล้วนี่ครับ ไม่ใช่ลูกแท้เนาะ แหวนที่เราสงสัยก็คือ เนี่ยครับ มันตัวนี้ดำเห็นไหมตัวบนเนี่ยดำ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยว แสงมันสะท้อน ไม่ชัดเนาะ ตัวบนเนี่ยมันดำๆแต่ตัวล่างเนี่ยมันขาวๆ มันมองไม่ชัดเลยละกล้องผม นะครับ ก็ คาดว่าแหวนนี่น่าจะ ไม่กลมเหรอ เสื้อเช็คเสื้อก่อน เสื้อก็โอเคนะ เสื้อแท้ แต่แหวนมันไม่กลม มันมีบางส่วนที่ถูกถูไปกับเสื้อสูบ อีกส่วนหนึ่งมันก็ไม่ถูเนาะ ผมเอาออกมาข้างนอกก่อน เขาเปลี่ยนลูกใหม่แสดงก็ต้องเป็นแหวนใหม่นะ แต่ทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เดี๋ยวผมเช็ดก่อน จะได้ให้ดูแหวนตรงที่มันดำบ้างไม่ดำบ้าง ก็ยังสะท้อนอยู่ดี เห็นไหม ทำไงให้เห็นดี เดี๋ยวผมลองปิดไฟด้านบนก่อน เห็นไหม น่าจะพอเห็นนะครับ น่าจะพอเห็นนะ เห็นแหวนด้านบนไหม ด้านบนเนี่ยมันจะเป็นสีขาว ด้านล่างมันจะเป็นสีดำ ซึ่งเมื่อกี้ผมสลับกันนะ สลับกัน แล้วก็ถ้าดูตัวที่เป็นสีขาวเนี่ย มันก็มีส่วนนี้ที่ยังเป็นสีดำอยู่ประมาณ1 ใน 4 วง ส่วนตัวล่างเนี่ย ดำครึ่งหนึ่ง แล้วก็ขาวครึ่งหนึ่ง ก็แสดงว่าแหวนมีปัญหาไหม นะครับ แหวนมีปัญหาเรื่องการกาง เข้าไปสัมผัสผิวของเสื้อสูบ แบบไม่แนบสนิทก็เลยเกิดอาการฟิตฟิตฟัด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 ฟิตฟิต แล้วก็ลูกสูบเป็นลูกสูบใหม่ แล้วก็ยังไม่มีร่องรอยว่าจะไปขูดอะไรกับใครยังไงเลย นะครับ ลูกสูบใหม่ แล้วก็ลูกสูบ ฟึบ ลูกสูบก็โอเค เนาะ ซีลก็โอเค ไปทำความสะอาดครับ เดี๋ยวผมคงต้องลอง เปลี่ยนแหวนอย่างที่ลูกค้าบอกมานั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแหวนใหม่นะครับ น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ไม่มั่นใจว่าเสื้อหรือว่าแหวนหรือว่าจากการประกอบ ที่แล้วมานะครับ โอเค เดี๋ยวไปทำความสะอาดก่อนครับ ระหว่างที่รอ น้ำยาเชียงกงมันออกฤทธิ์ เราก็มาเช็คคาร์บูเรเตอร์กัน คาร์บูเรเตอร์เปิดมาอันแรกคือฟิลเตอร์หายไป นะครับ ฟิลเตอร์ก็คือแผ่นกรองนะครับ แสดงว่าเป่าแล้วกระเด็นหาย แล้วก็น่าจะไม่รู้สึกตัวว่าทำหายไป นะครับจำเป็นนะครับจำเป็นมากๆ แผ่นไดอะแฟรมก็ดูดีอยู่นะครับ ผ้าปั๊มเหมือนจะ แปลกๆเนาะ มันบวมข้างหนึ่งเอียงข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเช็คดูก่อนว่าข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวเอาไปดองน้ำยาเชียงกงก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวทำการล้างคาร์บูเรเตอร์แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์มันนะครับ ถ้ามันกลับมาสภาพปกติได้ก็ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมดูประเก็นรั่วหรือเปล่าเนี่ย โอ้ประเก็นมีปัญหาครับ ประเก็นรั่วอ่ะเปลี่ยนประเก็นด้วยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ไปแช่น้ำยาเชียงกง ครับเดี๋ยวอันนี้ไปแช่น้ำยาเชียงกงก่อนนะครับ ก็ดูแล้วมันก็ยังไม่ได้เสียหายซะเต็มที่เลย ลองแช่น้ำยาเชียงกงดูประมาณสัก15 นาทีนะครับ ถ้ามันกลับมานิ่มเหมือนเดิมได้ก็ใช้งานได้อีกนานเลยครับ ครับและเมื่อเราเจอว่า คาร์บูเรเตอร์เนี่ยมันไม่มีฟิลเตอร์มาหรือว่าแผ่นกรองมาเนี่ยเราจำเป็นจะต้องถอดเข็มออกหมดเลยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด เพราะเราไม่รู้ว่ามันมีสิ่งสกปรกเนี่ยเข้าไปตรงนี้หรือเปล่านะครับ แล้วเราก็จะใส่ฟิลเตอร์มันกลับเข้าไป ฟิลเตอร์ก็เป็นฟิลเตอร์ใหม่นะครับ เพราะว่าของเดิมไม่มีมา ฟิลเตอร์ก็คือแผ่นกรองนี่แหละครับ ใส่เข้าไปครับ ครับก็จะได้แล้วนะครับ คราวนี้เราก็ประกอบ เจ้าตัว อุปกรณ์ที่เหลือใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้เราทำความสะอาดใหม่หมดแล้วนะครับแล้วก็ช่องน้ำมัน นะครับรูจ่ายน้ำมันแล้วก็ ใส่น้ำมันเข้าไปเรียบร้อยเอ้ยไม่ใช่ใส่น้ำมันเราก็ทำความสะอาดไปเรียบร้อยนะครับ ผมหยดน้ำมันไปสักหยดหนึ่ง เพื่อจะให้มันขังสปริงไว้ แล้วก็ใส่เข็มลงไป
พี่อยู่แค่ถนนใหญ่ ใช่ก็คือเลี้ยวขวามาจากป้อมตำรวจใช่ไหม
นะครับ แล้วก็ใส่น็อตตรงนี้
ก็คือชิดซ้ายแล้วบ้านพี่อยู่ติดศาลาเลยฝั่งซ้ายมือเป็นร้านซ่อมเครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นยาอะไร
ครับ คราวนี้เราจะต้องมาเช็คระยะตัวนี้ด้วย ระยะกระเดื่อง กับเข็มนะครับว่ามันมีระยะเพียงพอหรือเปล่านะครับอย่างที่เคยบอกไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับก็จำไม่ได้ว่าคลิปไหน คาร์บูเรเตอร์ของ Stihl MS 180นะครับ เป็นคาร์บูเรเตอร์ที่มีระยะเตะ ของกระเดื่องเนี่ย ใกล้มากชิดมากแล้วก็ติ่งของผ้าปั๊มซึ่งตอนนี้เอาไปแช่น้ำยาเชียงกงอยู่นะครับก็ขออนุญาตไม่เอามาให้ดูแล้วกัน ติ่งมันเนี่ยมันสั้นมากดังนั้นระยะที่มันเตะลงมาเพื่อจะปลดปล่อยน้ำมันเข้าไปห้องเผาไหม้เนี่ยมันจึงค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมากนะครับ เมื่อก่อนเราใช้ตาเช็คนะครับใช้ตาเช็คแล้วก็ลูกตาเราเนี่ยสายตาเราเนี่ยครับ เช็คนะครับแล้วก็ประกอบไปแล้วก็ถอดมาประกอบถอดประกอบถอดเพื่อจะหาตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับแต่ปัจจุบันนี้เรามีเครื่องมือนะครับ ก็ขอบคุณโฮฟอร์มานะครับที่ให้เครื่องมือเรามานะครับถามว่าเครื่องมือนี้17 ชิ้น ใน1กล่องนะครับมีอะไรบ้าง จริงๆแล้วเขาจุดประสงค์เขาก็คือให้มาสำหรับ เช็ค คาร์บูเรเตอร์ ของโฮฟอร์มานะครับของโฮฟอร์มาทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นตัดหญ้าเล็กกลางใหญ่ นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโฮฟอร์มาที่เป็น เลื่อยยนต์นะครับเลื่อยยนต์ก็จะมีเลื่อยยนต์ โมเดลคล้ายๆกับ MS 180 มานะก็รอดูเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวจะมีมาให้ดูได้จากนั้นก็ใส่ ฝาหลังนะครับที่มีไดอะแฟมนะครับแผ่นลิดไดอะแฟมให้เรียบร้อยนะครับคราวนี้ก็ ใช้เกจ ทดสอบได้นะครับ อันนี้ก็ ถ้าเราอุดจริงนะเรากดนะครับเกจมันก็จะขึ้นค้างอย่างนี้นะครับอันนี้คือเช็ครั่วนะครับ อ่ะ เรามาเช็คคาร์บูเรเตอร์ตัวนี้ อันแรกเราจะเช็ครั่วก่อนนะครับ ถ้าเกจอยู่ปกติก็แสดงว่าคาร์บูเรเตอร์มันโอเคนะครับ ถ้าเกจมันค่อยๆตกลงมานะครับ ก็แสดงว่า ระบบคาร์บูเรเตอร์เนี่ยมันรั่วตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับ ซึ่งการรั่วก็คือเราก็เอาน้ำมันมาหยอดเนี่ยครับ ถ้าตรงไหนรั่วมันก็เป็นฟองให้เราเห็นนะครับ อ้าว อันนี้ยังไม่ทัน test เลยครับ ปรากฏว่าไม่ขึ้น มีรั่วในระบบครับ มีรั่วในระบบ เห็นไหมครับ นี่คือ test ครั้งแรกก็ไม่ผ่านแล้วนะครับ